วันนี้อากาศแบบมีมรสุมนะครับ มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะผ่านทางยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม มายังด่วนไปยังด่วนนะครับ เดี๋ยวจะแยกทางด้านซ้ายนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ก่อนที่จะจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ เป็นขบวนดีเซลรางนะครับ นั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ คาดว่าเดี๋ยวไปหลีกกับขบวน สองห้าสอง นะครับ แล้วก็กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง รวมถึงทักษิณารัฐที่ สามสอง ด้วยนะครับ เพราะว่ามาเวลาไล่เลี่ยกันครับ อาจจะหลีกกันแถว นครชุม คลองตะคด หรือว่าโพธารามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ